สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมผ้าสวยแล้วกำลังตกแต่งนะคะ ผืนนี้อยากบอกว่ามีเจ้าของแล้วนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะดอกค่ะ ลายลายก็จะเป็นลายอ่าสองท้องนะคะ ลักษณะสองท้องคือมีหงส์หรือนกสองคู่ ข้างล่างหนึ่งคู่เหมือนพ่อแม่และข้างบนก็คือลูกนะคะ อันนี้โทนสีเขียวมิ้นท์นะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็ใส่สีแบบว่าละมุน soft pastel สวยงามมากค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนกให้ดูนี่ค่ะ อันนี้ลักษณะของซิ่นนะคะ แล้วก็ต่อแบบโบราณ ต่อหัวโบราณค่ะ ก็จะมีหัวสองสีนะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีขาวนะคะ แล้วลักษณะดู อันนี้ลายเครือวันนะคะ เขาก็ปกติจะเป็นสีเหลืองทอง อันนี้ก็ใส่สีเขียวกับสีม่วงค่ะ เพื่อให้เข้ากับ ดอกซิ่นนะคะ อันนี้ก็จะรับกันหมดเลยค่ะ ดูดอกซิ่นก็จะเป็นเล่นสีไม่มากนะคะ อันนี้ด้วยพื้นสีเขียวแล้วเราก็จะเล่นสีเขียวแล้วก็จะเป็นสีม่วงกับสีชมพูค่ะ แล้วก็สีครีมเนี่ยค่ะ ลักษณะดอก เราค่อยดูนะคะ อยากบอกผืนนี้นานๆจะ มีไม้ชมนะคะ สีแบบนี้เป็นสีที่เกิดจากการสั่งทำเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวตกแต่งเสร็จด้นเสร็จด้นแบบดูเอลมดเนนะคะ แล้วเราก็จะส่งให้กับเจ้าของได้เลยค่ะ อันนี้คือเชิงซิ่นนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะคะ นกสังเกตดูนกนะคะ นกคุ้มก็จะมีแค่ครีม ม่วง ชมพู แล้วก็สีโทนฟ้าเทานะคะ ก็จะเล่นแค่สีสีนี้เลย แล้วก็อันนี้นกคาบ แล้วก็ดอกเมอันนี้ลายเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะผืนนี้เป๊ะมากสวย อันนี้เป็นงานจกขนเม่นแท้ของศรีสัชนาลัยสุโขทัย ระยะเวลาในการทำก็คือประมาณสองเดือนหรือสองเดือนเศษๆนะคะ แล้วด้านในนกจะพาชมด้านในที่ยังไม่บุกาวนะคะ นี่เลยค่ะ ลักษณะของงานทำมือบ้านเราก็จะมีความยุ่งเหยิงแบบนี้ไม่เรียบร้อยเหมือนงานทอยกลายนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีเส้นฝ้ายระยงระยางก็คือถ้าเอาไปสวมใส่ก็คือเอาไปปูกาวก่อนเพื่อความสะดวกเวลาใส่บางทีก็จะเกิดการเกาะเกี่ยวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปูผ้ากาว แล้วเนื้อผ้าบ้านเราคือไม่ได้แข็งยิ่งซักก็จะยิ่งนิ่มค่ะผ้าค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะทอเราจะต้องเอาไปลงแป้งก่อนหรือลงน้ำข้าวค่ะ สมัยก่อนลงน้ำข้าวนะคะ เพื่อให้เส้นฝ้ายมันมีความแข็งง่ายต่อการทอค่ะ พอเราซักปุ๊บพอน้ำน้ำแป้งหรือน้ำข้าวออกมันก็จะทำให้นิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นใครได้ไปสวยงามคุ้มค่าแน่นอน อันนี้คุณแม่ก็กำลังด้นดูเอลมดโนมดเนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราค่ะ ด้นสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นโบราณนะคะ ด้นแบบโบราณที่ได้สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษรุ่นเก่าๆค่ะ ใครสนใจผ้าก็สามารถชมได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยได้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ